เคล็ดลับดีๆให้ทุกคนสามารถนำไปจัดบ้านแต่งบ้านปรับเปลี่ยนบ้านตามหลักชัยภูมิศาสตร์ของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเพื่อเสริมดวงชะตาเป็นการจัดฮวงจุ้ยจัดชัยภูมิเสริมทรัพย์จัดง่ายเปลี่ยนแล้วรวยโดยใช้หลักมหาทักษาหลักโหราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องทิศเรื่องตัวเลขให้กัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทั้งเก่าและใหม่ได้นำไปใช้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเอาเรื่องทิศก่อนทิศต้องห้ามของทุกคนที่ไม่ควรใช้เลยนะครับในการหันหน้าบ้านหันหัวนอนหันหิ้งพระไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรก็ตามคือทิศตะวันตกเฉียงใต้อันนี้เป็นทิศต้องห้ามนะครับส่วนคนเกิดวันอาทิตย์นั้นเพิ่มอีกหนึ่งทิศครับทิศที่เป็นกาลกินีของท่านคือทิศเหนือเพราะฉะนั้นทิศหันประตูหน้าบ้านนะครับหากเลือกทิศบ้านตั้งแต่ต้นควร